สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Auto Vibe วันนี้ผมมีรีวิวแบบเจาะลึกของรถจักรกลไฟฟ้า เอ็ม พี วี รุ่นใหม่ล่าสุด BYD M6 Electric MPV ปี สองพันยี่สิบหก ที่มาพร้อมสีเทา เกรย์ที่ให้ความรู้สึกสุขุมนุ่มลึกและลงตัวสำหรับครอบครัวสมัยใหม่ เริ่มจากรูปลักษณ์ภายนอก BYD M6 Electric MPV มีดีไซน์ที่หรูหราแต่แฝงความทันสมัยโคมหน้าเลดแบบแมทริกที่ให้แสงสว่างชัดเจนแม้ในสภาพแวดล้อมที่มีฝุ่นหรือหมอก กระจังหน้าแบบปิดเป็นเอกลักษณ์ของรถไฟฟ้า เส้นลายดีไซน์ที่ลื่นไหลจากหน้ารถไปยังด้านหลัง และกรอบประตูและกระจกขอบโครเมียมที่ให้ความรู้สึกพรีเมียม ด้านท้ายมีไฟเลดเชื่อมกลางแบบเต็มแถบพร้อมโลโก้ BYD ที่ให้ความโดดเด่นเมื่อมาอยู่กับสีเทาเกรย์จะช่วยลดเงาสะท้อนเชื่อมโยงกับภาพลักษณ์ที่ให้ความสงบ น่าเชื่อถือและยังแฝงไว้ซึ่งความทันสมัย ล้อมองรอบคันและเซ็นเซอร์ช่วยจอดถูกติดตั้งอย่างเต็มระบบ ช่วยให้การถอยหลังหรือเบียดเข้าจอดในที่แคบเป็นเรื่องง่ายขึ้น กระจกมองข้างพร้อมไฟเลี้ยวเลดเพิ่มความปลอดภัยในจังหวะเปลี่ยนเลน ขอบประตูตกแต่งด้วยโครเมียมบางๆที่สะท้อนแสงแต่ไม่ฉูดฉาดเกินไป เมื่อนั่งอยู่หลังพวงมาลัยสีเทาแบบกลางๆ จะช่วยลดแสงแยงตาในบางมุมเมื่อโดนแดดทำให้สายตาสบายกว่าในสีเข้มจัด เข้าสู่ภายใน BYD M6 มอบความกว้างขวางแบบ MPV เต็มรูปแบบเบาะนั่ง เจ็ดถึงแปด ที่นั่งขึ้นอยู่กับการจัดวางภายในเบาะคนขับปรับไฟฟ้า แปด ทิศทางพร้อมฟังก์ชันหนังกระหน่ำ memory สาม ตำแหน่ง เบาะแถวกลางแบบ captain seat สามารถปรับเอนและเลื่อนไปมาได้ตามความสะดวกพร้อมที่พักแขนและพนักวางแก้วน้ำ ช่องระบายอากาศสำหรับผู้โดยสารแถวหลังทำให้ทุกที่นั่งเย็นสบาย พื้นที่เก็บสัมภาระด้านหลังใหญ่พอสำหรับสัมภาระของครอบครัว หรือถ้าพับเบาะแถวหลังก็สามารถเพิ่มพื้นที่ได้มหาศาล แผงหน้าปัดมาในแบบดิจิทัลเต็มรูปแบบ หน้าจอ Infotainment ใหญ่ขนาด สิบสองจุดแปด นิ้วรองรับการเชื่อมต่อไร้สาย Apple CarPlay Android Auto หน้าจอผู้ขับขี่ Digital Cluster ความละเอียดสูงแสดงข้อมูลการขับขี่ แบตเตอรี่และแผนที่ได้ชัดเจนมีจอแยกสำหรับผู้โดยสารด้านหลัง Optional พร้อมพอร์ต ยู เอส บี-C ชาร์จเร็วหอลายจุดในรถ ในส่วนระบบขับเคลื่อน BYD M6 ใช้มอเตอร์ไฟฟ้าแบบ Permanent Magnet ให้กำลังสูงพร้อมแรงบิดที่ดีตั้งแต่รอบต้น ควบคุมด้วยระบบจัดการแบตเตอรี่ บี เอ็ม เอส คุณภาพสูงแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนแบบใหม่ซึ่งมีความหนาแน่นพลังงานสูงและการจัดการความร้อนที่ดีทำให้ระยะทางวิ่งต่อการชาร์จเต็มอยู่ในระดับที่แข่งขันได้ ประมาณ สี่ร้อยถึงสี่ร้อยห้าสิบ กิโลเมตร ขึ้นกับรุ่นและการใช้งานจริง ระบบชาร์จเร็ว ดี ซี สามารถชาร์จจาก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ได้ในเวลาประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ นาที เสริมด้วยระบบชาร์จ เอ ซี ปกติในบ้านได้ด้วยประสิทธิภาพการใช้พลังงานอยู่ในเกณฑ์ดี ทำให้ต้นทุนต่อกิโลเมตรต่ำกว่ายานยนต์สันดาปหลายรุ่นมาก ระบบช่วงล่างของ BYD เอ็ม หก ตั้งใจออกแบบให้รองรับการบรรทุกผู้โดยสารเต็มพิกัดได้อย่างนุ่มนวล ระบบกันสะเทือนหน้าแบบ MacPherson Strut หลังเป็น torsion beam ที่ปรับจูนมาให้รองรับน้ำหนัก เบรกหน้าเป็นดิสเบรกมีระบบเบรก regen ช่วยส่งพลังงานกลับเข้าแบตเตอรี่เมื่อเบรก เพิ่มประสิทธิภาพโดยรวมระบบควบคุมเสถียรภาพ อี เอส ซี ระบบป้องกันลื่นไถลและระบบ Hill Start Assist มีมาให้ครบ เรื่องความปลอดภัย BYD ใส่ระบบมาอย่างจัดเต็มมีโครงสร้างตัวถังแบบ High Strength Steel พร้อมโซนแรงปะทะที่ออกแบบให้ดูดซับแรง เศรษฐศาสตร์ในการชนมีการทดสอบตามมาตรฐานระดับสากล ระบบช่วยขับขั้นสูง เอ ดี เอ เอส ประกอบด้วยระบบเตือนการชนด้านหน้า พร้อมเบรกอัตโนมัติระบบช่วยรักษาช่องทางระบบเตือนจุดบอดระบบช่วยเบรกจุดตัดขวางด้านหลัง กล้องมองภาพรอบทิศทาง สามร้อยหกสิบ องศามองภาพได้ทุกมุมช่วยลดจุดอับสายตา การใช้งานจริงในชีวิตประจำวัน BYD เอ็ม หก สีเทาเป็นสีที่ดูแลรักษาง่ายไม่แสดงคราบฝุ่นหรือรอยนิ้วมือง่ายเกินไป สีเทาแบบกลางๆจะช่วยให้รถดูสะอาดถึงแม้ไม่ได้ล้างประจำ ทุกมุมมองภายนอกถึงภายในเชื่อมโยงกันอย่างลงตัว สีภายในอาจเลือกโทนเทาหรือดำขึ้นอยู่กับรุ่นซึ่งช่วยทำให้สอดคล้อง ไม่สะดุดสายตา สรุปในมุมมองของผม BYD เอ็ม หก Electric MPV สองพันยี่สิบหก สีเทาเป็นตัวเลือกที่ทรงคุณค่าเหมาะสำหรับผู้ที่อยากได้รถไฟฟ้าขนาดกลางที่ตอบโจทย์ครอบครัว ทั้งดีไซน์พื้นที่ความสะดวกสบายประหยัดพลังงานและความปลอดภัย ถ้าคุณกำลังมองหา เอ็ม พี วี ไฟฟ้าที่ครบเครื่องสีเทานี้เป็นสีที่ให้ความสงบสง่างามและใช้งานได้จริง หากชอบรีวิวนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง Auto Vibe เพื่อไม่พลาดรีวิวรุ่นใหม่ๆแล้วพบกันในคลิปหน้าครับ ขอบคุณครับ